ข่าวใหญ่ครับท่านผู้ชม เปค่าเหนื่อย 500,000 ยูโรต่อสัปดาห์ ล่อโมซาล่าไปร่วมก๊วน
มาดริดยื่นก้อนแรกซื้อเทรนต์ โอ้แม่เจ้า เริ่มต้นปีใหม่หงแดงลิเวอร์พูลก็ปวดหัวซะแล้วครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี 2025 ดูเหมือนว่าการเริ่มต้นปีใหม่ของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา จะเจอสถานการณ์ที่น่าปวดหัวพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของผลของการแข่งขันนะฮะผลงานของลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะแต่มันเป็นเรื่องของการที่ลิเวอร์พูลของพวกเราจะสามารถที่จะ ขยายสัญญาหรือว่าต่อสัญญากับนักเตะคนสำคัญ นักเตะที่เป็นเมนหลักนะครับหัวใจสำคัญ ของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราทั้ง3คนนะครับที่กำลังจะหมดสัญญาในฤดูกาลนี้ เพราะว่าสัญญาของพวกเขาเนี่ยก็ล่วงเลยนะครับเข้าสู่ในช่วง 6 เดือนสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งในช่วง 6 เดือนสุดท้ายตามกฎของบอสแมนนะฮะท่านผู้ชมก็อนุญาตนะครับนะให้ทางฝั่งของสโมสรจากต่างประเทศเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยเจรจาในการที่จะกระชากตัวของพวกเขาล่วงหน้าได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะมันก็เป็นช่วงที่น่าจะปวดหัวมากๆนะครับเพราะว่ามันมี ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของนักเตะของพวกเรากับสโมสรอย่างเดียวละนะครับมันก็มีเรื่องราวของสโมสรที่ต้องการอยากได้ตัวเข้ามามีส่วนร่วมด้วยฉะนั้นแล้วมันก็มีปัจจัยเพิ่มเข้ามานะครับนะตรงการที่จะมีการพูดคุยกันนะครับตกลงกันอย่างง่ายๆเนี่ยมันก็มีปัจจัยเพิ่มเข้ามานะครับมันก็คิดว่าน่าจะคุยกันนะครับนะค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับในการที่จะเขาเรียกว่าตกลงร่วมกันนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับหลายคนนะครับแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปก็คงจะสงสัยนะฮะคงจะวิตกกังวลอยู่ไม่น้อยนะครับนะก็ตั้งคำถามตัวโตๆไปที่สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลว่าการที่จะต่อสัญญากับนักเตะเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่านักเตะทั้ง3คนนะครับเวอร์จิล ฟานไดค์เทรนต์รวมถึงโมซาล่าเนี่ยพวกเขาก็คือคนที่มีส่วนสำคัญนะครับในการสร้างความสำเร็จนะฮะให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราซึ่งอยู่ในขณะนี้นะครับบินสูงเหลือเกินนะฮะมีลุ้นถึง4แชมป์ในฤดูกาลนี้แล้วทำไมนะครับสโมสรของพวกเรานะครับติดขัดอะไรตรงไหนนะฮะเรียกได้ว่าไปคิดอะไรเยอะแยะนะฮะทำไมไม่รีบต่อสัญญาให้พวกเขานะฮะท่านผู้ชมนี่คือคำถามนะฮะรวมถึงตัวผมด้วยนะฮะว่ามันติดขัดตรงไหนเอ๊ะทำไมถึงต้องคุยกันนานจังเลยนะครับนะมีเวลาแบบเยอะแยะมากมายทำไมไม่รีบๆเซ็นไปให้มันจบ นี่คือคำถามที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ผมมองว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมการที่เราจะเซ็นสัญญานะฮะนะมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านักเตะทั้ง3คนเนี่ยเป็นนักเตะเบอร์ใหญ่นะครับแน่นอนแหละนะครับและก็ ในเรื่องของเงินนะฮะที่ทางสโมสรของพวกเราจะต้องมีการเซ็นสัญญาเนี่ยนะครับนะในเรื่องของการให้ค่าเหนื่อยในเรื่องของการมอบนะครับระยะเวลาในการค้าแข้งนะครับในสัญญาฉบับใหม่เนี่ยมันก็มีผลนะครับต่อในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของเงินนะครับแทบทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะว่านักเตะของพวกเราอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วว่าเขาเป็นเบอร์ใหญ่นะฮะท่านผู้ชมถ้าเป็นเบอร์เล็กเนี่ยการตัดสินใจก็คงจะไม่นานนะฮะท่านผู้ชมก็คงจะต้องไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะรวมถึงทางฝั่งนักเตะเนี่ยแน่นอน เขาก็เป็นเบอร์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วการที่จะต่อสัญญานะครับเขาก็ต้องการให้สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยนะครับยื่นข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อให้กับเขานะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าแน่นอนเขาก็ใช้แรงในการแลกเงินมานะครับทำงานให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลและเขาก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับเขาก็เป็นตัวหลักที่ทำให้สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าแล้วเขาก็อยากได้ค่าแรงที่มันสมน้ำสมเนื้อให้มันเหมาะสมนะครับกับ skill เหมาะสมกับฝีเท้าของเขาและเหมาะสมกับความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานหนักให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเงื่อนระยะเวลานะครับในการต่อสัญญาขยายสัญญาออกไปอีกนะครับตรงจุดนี้มันมีความสำคัญกับอนาคตของนักเตะนะครับถ้าเกิดว่าพวกเขาได้ระยะเวลานะครับในการค้าแข่งกับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลยิ่งถ้าได้เยอะได้มากนะครับนะมันก็เป็นผลดีต่อเขาเรียกว่าอาชีพของเขามันมีความมั่นคงเขาไม่ต้องไปพะวงนะครับในการที่จะหาสโมสรใหม่นะฮะตรงนี้แหละที่มันสำคัญที่มันเป็นรายละเอียดมันมีความซับซ้อนที่ยังไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้ตกลงกันได้ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับคราวนี้เรามาดูในรายของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับสายข่าวชื่อดังนะครับเรียกได้ว่าเป็น tier หนึ่งกับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลอย่างเจมส์เพียร์สเดวิดออนสตีนรวมถึงสื่อจากเดอะซันนะครับและรวมถึงสื่อจากทางฝั่งของสเปนอย่างมาก้าก็ได้งานตรงกันว่าเรอัลมาดริดนะครับนะขยับแล้วมีการยื่นนะครับนะในการที่จะซื้อตัวทางฝั่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเจ้าแรกนะครับที่ให้ความสนใจนะฮะแล้วก็ยื่นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะสื่อจากทางฝั่งของมาก้าเนี่ยบอกว่าจำนวน 21 ล้านปอนด์นะครับดูเหมือนว่าเงินจำนวนนี้มันน้อยนิดเหลือเกินนะครับมันไม่เหมาะสมกับทางฝั่งของค่าตัวหรือว่า นะฮะความยอดเยี่ยมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงจะมีเหตุผลนะครับอยู่2ประเด็นนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับผมมองว่าประเด็นที่1เนี่ย นะฮะมันเหมือนเป็นการโยนหินถามทางนะครับท่านผู้ชมแน่นอนนะฮะในเรื่องของการเจรจานะครับระหว่างเทรนต์กับลิเวอร์พูลของพวกเรายังไม่มีความคืบหน้านะครับตรงจุดนี้นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการที่จะ เขาเรียกว่าโยนหินถามทางเพื่อที่จะเหมือนเป็นการสอบถามในนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของเทรนต์นะครับถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับนะคุยกับเทรนต์ไม่รู้เรื่องสถานการณ์มันเป็นลบนะฮะท่านผู้ชมนะมันไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ เรอัลมาดริดก็บอกว่านะฮะลิเวอร์พูลจะต้องตัดสินใจในการที่จะขายเทรนต์ได้ละนะครับในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับขายเพื่อที่จะได้เงินมาแหละนะครับนะเขาก็จะต้องมีการเปิดโต๊ะเจรจานะครับคุยกับทางฝั่งของเรอัลมาดริดนี่มันคือโอกาสนะครับที่จะคว้าตัวเทรนต์นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วปล่อยให้เทรนต์เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า หมดสัญญาไปนะครับจะต้องย้ายออกนะฮะเป็นนักเตะแบบ free agent นะครับซึ่งแน่นอนลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยจะไม่ได้เงินแม้แต่ สตางค์แดงเดียวนะครับในเรื่องของค่าตัวของเทรนต์นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วเขาก็เลยตัดสินใจในการโยนหินถามทางมาด้วยจำนวนเงินนะฮะ21 ล้านปอนด์นะครับนะเป็นการเขาเรียกว่าวัดใจกับทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลมาก่อนนะครับประเด็นที่2เขาต้องการที่จะ เขาเรียกว่าแสดงความมุ่งมั่นนะครับให้กับทางฝั่งของนักเตะเป็นการซื้อใจนักเตะว่าเขาต้องการอยากได้จริงๆนะครับนะและก็ต้องการอยากได้ตัวเทรนต์เนี่ยเป็นสโมสรแรกเลยนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการคุยกันกับลิเวอร์พูลของพวกเราไม่เป็นผลแน่นอนเทรนต์ก็มองมาที่เรอัลมาดริดนะครับเป็นทีมสโมสรแรกแหละที่มีเจตจำนงที่อยากจะได้ตัวเทรนต์นะครับตรงนี้เป็นการวัดใจแล้วก็ซื้อใจกันและนะครับนอกจากเป็นการซื้อใจกับนักเตะแล้วเขาก็เป็นการบอกนะครับไปถึงทางฝั่งของคู่แข่งของเขาอะนะครับที่อยากจะได้ตัวเทรนต์ไปร่วมทีมเช่นเดียวกันว่าเขาคือยักษ์ใหญ่นะฮะและเขาต้องการนะครับในตัวของเทรนต์แบบ 100% นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วสโมสรอื่นอย่าแหยมอย่าหืออะไรประมาณนี้นะครับนี่คือ2เหตุผลนะที่ผมคิดว่าทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับตัดสินใจในการที่จะยื่นเงินจำนวนนี้มาสุดท้ายแล้วนะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะก็ได้ นักข่าวสายลิเวอร์พูลอย่างเจมส์เพียร์สเดวิดออนสตีนรวมถึงเหล่าเดอะซันเนี่ยก็ได้ออกมารายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลของพวกเราปฏิเสธแบบทันควันนะฮะแทบจะไม่ต้องคิดนะครับนะเรียแน่นอนนะครับปฏิเสธข้อเสนอจากทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็แสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลมีความตั้งใจนะครับที่จะเซ็นสัญญานะครับในการขยายสัญญา ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนออกไปอีกนะครับท่านผู้ชมนะแต่นะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับมันยังคุยกันไม่ลงตัวเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะสามารถที่จะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าหรือจะปล่อยให้เทรนต์นะครับหมดเขาเรียกว่าหมดสัญญาไปนะครับเป็นนักเตะแบบฟรีเอเย่นต์แล้วก็ย้ายออกจากสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราไปแต่ในความคิดของผมนะครับนะผมคิดว่ายังไงเรื่องนี้นะครับต้องคุยกันรู้เรื่องแน่ๆนะครับนะยังไงเทรนด์ของพวกเรานะฮะเราดูจาก สีหน้าแววตานะครับดูจากความประสงค์ของเขาแล้วนะฮะท่านผู้ชมเขาอยากที่จะอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลเขาอยากที่จะเป็นตำนานนะฮะ ในการที่จะเป็นตำนานให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะซึ่งแน่นอนล่ะผมเชื่อว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับไม่เกิน3ปีถ้าเกิดว่าเทรนต์เนี่ยตัดสินใจในการต่อสัญญากับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลเขาจะก้าวขึ้นไปสวมปลอกแขนกัปตันทีมนะครับในการเดินนำเพื่อนในการลงสู่สนามอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะก็คิดว่ายังไงนะฮะสุดท้ายแล้วในรายของเทรนต์น่าจะมีการต่อสัญญาออกไปอีกอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมแต่นะครับคราวนี้เรามาดูนะฮะข่าวที่ช็อกซีนีมาอีกข่าวหนึ่งนะฮะล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับท่านผู้ชมยักษ์ใหญ่นะครับจากลีกเอิงจากประเทศสเปนนะครับเรียกได้ว่าทุ่มเงินจำนวนมหาศาลมากๆเพื่อมาเปนะครับมาล่อตาล่อใจทั้งฝั่งของโมซาล่านะครับให้ย้ายไปร่วมทีม ซึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องของการขยายสัญญาของโมซาล่ากับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมดูเหมือนมันมีความอึมครึมแล้วก็คลุมเครือเหลือเกินซึ่งในรายของโมซาล่าเนี่ยในฤดูกาลนี้นะครับถึงแม้ว่าอายุของเขาจะ ล่วงเลยไปถึง32 ปีแล้วแต่ผลงานของเขามันสวนทางกับอายุของเขาเหลือเกินนะครับ26 เกมทุกถ้วยทุกรายการนะครับกระทุ้งประตูไปแล้ว20 ประตูแล้วก็บวกแอสซิสต์ให้กับตัวเองไปแล้ว17แอสซิสต์นะครับท่านผู้ชมนั่นมันก็หมายความว่าโมซาล่ามีส่วนร่วมในการยิงประตูไปแล้วนะครับถึง37 ลูกนะครับใน26 นัดนะฮะมันเป็นอะไรที่ว้าวซ่า007 มากๆนะครับท่านผู้ชมกับนักเตะในระดับนี้นะฮะท่านผู้ชมเขาสร้างความแตกต่างในเกมบุกของพวกเรานะครับแบบเห็นได้ชัดมากๆหลายคนก็บอกว่าต้องเซ็นต้องรักษาโมซาล่าเอาไว้นะครับทำไมสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลถึงไม่รีบที่จะตัดสินใจนะฮะเพราะว่าโมซาล่าเนี่ยก็ถือว่า นะฮะมีข่าวพัวพันกับสโมสรยักษ์ใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นรายแรกที่ให้ความสนใจนะฮะในการที่จะนำเสนอนะครับนะเขาเรียกว่าจำนวนเงินก้อนมหาศาลนะครับเพื่อที่จะเปย์โมซาลาห์รวมถึงทางฝั่งกับอัลอิติฮัดนะฮะยักษ์ใหญ่ นะครับเจ้าบุญทุ่มจากลีกซาอุด้วยนะครับที่ครั้งที่แล้วก็มีการเปย์เงินจำนวนมหาศาลมากๆแต่ยังไม่สามารถที่จะกระชากตัวทางฝั่งของโมซาล่าไปร่วมทีมได้นะฮะรวมถึงยักษ์ใหญ่จากทางฝั่งของ เมเจอร์ลีกนะครับจากสหรัฐด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห เรียกได้ว่าเนื้อหอมแบบสุดๆนะครับสำหรับโมซาล่าเนี่ยล่าสุดนะครับก็มีข่าวรายงานออกมาน่าสะพรึงกลัวมากๆว่าทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับทุ่มเงินนะฮะ ค่าเหนื่อยจำนวน 500,000 ยูโรนะครับต่อสัปดาห์ถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็คือ 114,700 ปอนด์ ต่อสัปดาห์นั่นเองนะฮะซึ่งค่าเหนื่อยนะครับก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งโมซาลาห์ก็รับอยู่ที่หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราณตอนนี้นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดก็คือ 350,000 ปอนด์เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมครับและก็บวกสัญญาในการเซ็นไปอีก3ปีนะครับโอ้โหล่อตาล่อใจทั้งในเรื่องของระยะเวลาและก็เรื่องของเงินค่าเหนื่อยด้วยนะครับนะซึ่งแน่นอนนะครับแหล่งข่าวที่ น่าเชื่อถือเขาบอกว่านะครับได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยต้องการที่จะต่อสัญญาให้กับโมซาลาห์ยืดไปอีกเพียงแค่2ปีเท่านั้นเองแล้วก็ลดค่าเหนื่อยของโมซาลาห์ด้วยนะครับจากโมซาลาห์เคยรับอยู่ 350,000 ปอนด์เนี่ยต่อสัปดาห์เนี่ยให้ลดลงเหลือแค่ 331,760 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจากแหล่งข่าวที่ รายงานนะฮะรายงานออกมานะครับว่า ในเรื่องของ ข่าวๆนะครับในการย้ายทีมเนี่ยมันก็หนาหูมากๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความหวั่นวิตกให้กับแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปอยู่ไม่น้อยนะครับท่านผู้ชมจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแม้กระทั่งตัวนักเตะเองแม้กระทั่งกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็พยายามที่ปฏิเสธนะครับไม่พูดถึงเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขารวมถึงสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็ยังเงียบกริบนะครับท่านผู้ชมครับยังเงียบกริบกันอยู่ตัวนักเตะก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันยาวๆเนาะนะครับนะงานนี้น่าจะเป็นงานที่โอ้โห นะครับนะลุ้นกันแบบเกือบจะจบอะเกือบจะจบนะฮะกว่าที่จะมีข้อสรุปตรงนี้ออกมานะฮะท่านผู้ชมครับแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์ของเทรนต์เกี่ยวกับสถานการณ์ของโมซาลาห์ก็มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ใน EP นี้เลยนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปกับโค้ชชวนลิเวอร์พูลสวัสดีครับ